ถ้าพูดถึงกล้วยไข่นี่ไม่ต้องพูดถึงกล้วยไข่ต้องกำแพงเพชรหนึ่งเดียวเท่านั้นในประเทศไทย
ถ้าลูกค้าที่เคยทานจะรู้เลยว่าทานไปแล้วเนี่ย อันเนี้ยคือกล้วยกำแพงเพชรนะ อันเนี้ยไม่ใช่นะ ตรงไส้ตรงกลางอะค่ะ เขาจะไม่เหมือนกัน ถ้ากำแพงเพชรเนื้อจะแน่นกว่า
จ้า ของฝากตลาดมอกล้วยไข่ก็จะมีที่เดียวตรงเนี้ยพี่ที่มีกล้วยไข่เยอะที่สุดนะคะ
กล้วยไข่ทอดค่ะ แล้วก็มีกล้วยไข่อบแห้ง สีเขาจะไม่สวยแต่รสชาติเขาจะหวานมากนะคะ เวลาทานแล้วลูกค้าจะบอกว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง อันเนี้ยเราจะขายตลอดทั้งปี ซึ่งมันจะไม่สามารถใช้กล้วยไข่ได้ทั้งหมด เราจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยหักมุก เพราะว่าพวกคันนี้มีทั้งปีเราสามารถขายได้ตลอด พวกของแปรรูปเนี้ยมันขายได้นะคะ แต่มันก็ไม่ได้มากเท่าที่ควร ถ้ามีกล้วยไข่มันก็จะดีกว่า เพราะว่าผลไม้หลักของกำแพงเพชรมันก็คือกล้วยไข่ อันนี้มันคือเหมือนเป็นของเสริมกันลูกค้ามาถามหา
ไม่ได้ขายแค่ของกำแพง เพราะว่าเราเอาที่อื่นตาก ส่วนมากจะเป็นตากอะเนาะ
คนทำน้อย แล้วก็ อ่า ราคาส่งมันก็สูงอยู่เพราะมันดูแลยาก
จากเดิมเนี่ยกล้วยไข่เนี่ยเราปลูก สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน ไร่ที่เรามีอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเหลือประมาณ สองพันแปดร้อย ไร่ จริงๆถ้าเรามองเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะมันมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันหายไปในเมื่อมีของดีคุณทำไมถึงไม่เก็บทำไมถึงไม่เพิ่มปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะจุดแข็งที่เรามีอยู่ก็คือคือเป็นของที่ที่ดีที่สุดที่เรามีแต่จุดอ่อนก็คือเรื่องภัยธรรมชาติเรื่องเกษตรกรมีพืชตัวอื่นให้เลือกมันก็ค่อยลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ละปีแต่ละปี
ตอนนี้ปลูกเหลือพื้นที่อยู่เจ็ดไร่ครับที่ลดลงเพราะว่าสภาพ ความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ถ้าเราปลูกกล้วยทั้งหมดในพื้นที่ถ้าเราประสบภัยพิบัติปุ๊บ เราไม่สามารถจะมีอะไรได้มาเลี้ยงครอบครัวเราเลย กล้วยหักโค่นครับอย่างที่เห็นครับนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่เห็นเลยครับที่ต้นหักโค่นที่ตัดออกนี่คือคือโดนลมครับ
มีนาเมษาปุ๊บเนี่ยจะช่วงเข้าฤดูฝนมันก็จะมีพายุช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่กล้วยไข่เริ่มตกเครือเริ่มเป็นสาวเริ่มตกเครือเพราะฉะนั้นผลผลิตช่วงนี้เสียหายพอปลายปีมันก็จะไม่มีผลผลิตที่จะขาย เกษตรกรก็จะถือว่าศูนย์เลย ใส่ขวดน้ำ
และใส่อัตราประมาณสักห้ากรัม หรือว่าสักเจ็ดกรัม มันก็ไม่เยอะ ช้อนชากว่าๆหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากใส่สารไปเลยประมาณสี่เดือน เราก็พบว่ากล้วยมันเตี้ยอยู่ประมาณเมตรห้าสิบถึงเมตรเจ็ดสิบเท่านั้นเอง วัดไปจนถึงจุดที่มันจะจะออกเครือนะครับ แล้วก็ ลำต้นก็สั้น การที่ลำต้นสั้นเนี่ยมันก็มีแรง ต้านทานนะฮะ ลำต้นก็สั้นลง ก็คือมันเหนียวขึ้น มาตรวจสอบผลผลิตดู ผลผลิตก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าใส่สารเยอะ กล้วยก็อาจจะแบบว่าต้นเตี้ยไปเลย แล้วก็ผลผลิตมันลดลง เพราะนั้นต้องหาความพอดีไง ไม่ยอมรับก็มีอ่ะบางบางคนเสียงสะท้อนมาว่าไม่ใช้หรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่บางทีบอกไม่ได้ใช้หรอกเนี่ย บางครั้งเขาก็ปลูกไม่ได้เยอะ
ถามว่าได้ผลดีไหมมันได้ผลดีในส่วนนี้เนาะมันป้องกันวาตภัยแต่ว่าจะทำทั้งหมดไปได้เพราะว่าเกษตรกรหลายคนอ่ะมันมันเพิ่มงานของเขาเอ่อมันต้องมันต้องมาพิถีพิถันประณีตมากขึ้นเกษตรกรหลายๆรายเนี่ยเป็นคนแก่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยไอการประณีตมันก็จะน้อยลงอะไรต่ออะไรเงี้ย